ไปเนี่ยแล้วก็เหมือนจะมีโดนพระรูปนั้นจับผิดนักวิชาการคนนั้นจับผิดว่าอันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกอย่างเงี้ยอาจารย์
ก็รำคาญไหมเหรอก็ไม่ได้รำคาญอะไรก็รู้สึกว่าดีคือการที่เราออกมาทำงาน มันต้องมีคนต่อต้านคนนอนเฉยๆไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่พอเวลาถ้าเราทำอะไรประสบความสำเร็จจำไว้มันจะมีแรงกระเพื่อม ถ้าไม่สำเร็จไม่แสดงว่าไม่กระเพื่อมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีแรงต้านเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ต้านเนี่ยต้องต้านไปในกระแสทางที่ดีนะอย่างเช่นเขาต้านอาจารย์เนี่ยเขาด่าอาจารย์แล้วไม่ได้เยอะหรอกเต็มที่ด่าว่าอะไรด่าว่าทำไมต้องพูดมึงพูดกูพูดจาหยาบคายตัวมันเองยังรักษาวาจาตัวเองไม่ได้แต่บอกไม่ได้ว่าอาจารย์สอนผิดอะไรมันตอบไม่ได้เลยอาจารย์ยังไม่เห็นใครชี้โทษชัดๆในการสอนผิดของอาจารย์ได้สักคนเดียวไม่เห็นมีใครยกตำรับตำรามาเรื่องอาจารย์สอนผิดเรื่องไหนยังไม่เห็นสักตัวแม้แต่เรื่องแม่มดเนี่ยก็ยังเถียงอาจารย์ได้ไม่ชัดเจนด้วยซ้ำเพราะสุดท้ายมันก็กลับไปที่ตัวเดิม อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาปัญหามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่รำคาญแต่จะรู้สึกว่าเนี่ยกำลังได้ผลแล้วยิ่งคนด่าอาจารย์มากเท่าไหร่คนยิ่งเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้นเท่านั้นคนยิ่งแห่แหนไปฟังอาจารย์มากขึ้นเท่านั้นช่วงแรกของอาจารย์ที่อาจารย์ดังเนี่ย ไม่มีคนมาเยอะขนาดนี้นะมันก็แค่เจอแล้วทักทายหรืออะไรขอถ่ายรูปแต่มันมาบรรยายมันก็เป็นบรรยายตามที่ปิดหรือบรรยายในห้างคนก็ไม่ได้เยอะแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยยิ่งมีคนด่ากระแสมันก็ยิ่งดังพอเวลามันด่ามันยิ่งดังแล้วด่าแล้วมันไม่มีเหตุผลน่ะเขาฟังคำด่าแล้วเอ้ยนี่ด่าไม่มีเหตุผลว่ะด่ามันแบบไม่ใช่แล้วไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ดูมีเหตุผลกว่าตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเขาเลยมองว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่แล้วเขาก็เลยยิ่งสนับสนุนอาจารย์ไปกำลังใจให้นะอย่าไปสนใจพวกนี้นะอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้เกิดประโยชน์ทำให้คนเนี่ยตื่นตัวตั้งเยอะตั้งแยะบางคนมาให้กำลังใจอาจารย์นี่พระเครื่องเต็มคอยนะแต่มาให้กำลังที่อาจารย์พูดถูกต้องแล้วส่วนเรื่องพระเครื่องเป็นเรื่องของผมไม่เกี่ยวกับอาจารย์ไม่เกี่ยวกับเรื่องคำสอนผมยึดของผมเองผมรับตัวนี้นี่ใช้ได้ยอมรับเลยว่าไม่เกี่ยวข้องพระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนแต่เขามีความเชื่อมั่นและยึดถือตามความเชื่อของเขาด้วยส่วนหนึ่งทำไปเลยไม่เป็นไรแต่ขอให้มีคำสอนไว้นะอย่างน้อยกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตรักษาตัวนี้ไว้จะมีเรื่องอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องไม่ใช่ประเด็นขอให้เปลี่ยนพฤติกรรมการกระทำของตัวเองให้ได้ให้เป็นคนดีได้ในปัจจุบันพอนี่สิใช้ได้เลยเห็นไหมอาจารย์เจอหลายคนอิสลามศาสนาอิสลามเองคุมฮิญาบมาขอถ่ายรูปกับอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ทำดีมากเลยคนไทยเราเนี่ยจะได้ตื่นรู้เพราะหลักคำสอนของอิสลามมันก็มีเหตุผลเหมือนกันอย่างเงี้ยอาจารย์ฟังแล้วแบบเฮ้ยดีว่ะแม้กระทั่งศาสนาอื่นอ่ะยังมาชมเชยกับเราเลยว่าที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ให้คนเนี่ยหลงไหลงมงายได้ปลื้มกับสิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ยอาจารย์ยิ่งเห็นว่ายิ่งคนแอนตี้อาจารย์มันยิ่งทำให้อาจารย์ดังมากขึ้นเรื่อยๆมันยิ่งทำให้คนเนี่ยเหมือนแบบเปิดหูเปิดตาตื่นหรือตื่นตัวมากขึ้นซึ่งอาจารย์ยิ่งมองว่าเป็นประโยชน์อาจารย์จึงบอกว่าเกลียดกูเหอะเกลียดกูเลยถ้าเกลียดกูแล้วทำให้ธรรมะพระพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองแบบเนี้ยเกลียดเลยเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างยิ่ง
ย้อนไปที่เรื่องของคัมภีร์นิดนึงครับอาจารย์คืออย่างที่อาจารย์พูดอ่ะพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้ว คนที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์หรือว่า มาจ้องแบบว่าเหมือนว่าจ้องหาผลประโยชน์กับพระไตรปิฎกแต่ไม่ยอมยกคัมภีร์แต่หาประโยชน์เข้าตัวเองบ้าง
มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยเกี่ยวกับประโยชน์ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเชื่อเขาเรียนมาแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าแบบนี้ถูกอย่างอื่นคือผิดหมดอย่างเงี้ยคือถ้าไม่พูดตรงกับเขาอะพูดง่ายๆถ้าไม่ตรงกับเขาสิ่งที่เขารู้มาคือผิด ดังนั้นในโลกปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติธรรมไว้หมวดหนึ่งว่า อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเนี่ยเปล่าหมดเลยไม่ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าคิดว่าสิ่งที่เธอรู้มาเนี่ยจริงอย่างเดียวอย่างอื่นจริงก็มีแต่แค่มันอาจจะไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในตำราให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนแต่ไอ้สิ่งที่บอกว่าจริงภายนอกเนี่ยแต่ไม่ในตำราเนี่ยต้องเอามาตรวจสอบด้วยนะว่าเข้ากันได้กับในตำราหรือเปล่าถ้าเข้ากันไม่ได้อย่าไปเชื่อนั้นนะแสดงว่ายังผิดเพราะในตำรามันเป็นเกณฑ์ของการวัดสัจจะความจริงว่าใช่หรือไม่ใช่ดังนั้นอะไรก็ตามที่เอาเข้ามาอยู่ในตำรับตำราเอาตรวจสอบแล้วโอเคไอความไม่จริงไอความจริงภายนอกที่ไม่อยู่ในตำราเอามาตรวจสอบมันเข้ากันได้โอเคอันนี้รับเข้าไปเลยแสดงว่าเป็นเนื้ออรรถเนื้อธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้แต่ถ้าเอาเข้ามาแล้วขัดแย้งกันไปโดยประการอื่นเลยเข้ากันไม่ได้เลยไอ้อันนี้พาความจริงภายนอกไม่ถูกต้องแล้วดังนั้นความจริงโดยมากของคนในโลกที่สอนพระคัมภีร์เนี่ยสอนตำรับตำราพระไตรปิฎกส่วนใหญ่คือต้องเป็นความจริงในพระไตรปิฎกถ้าผิดจากหลักสัจจะความจริงในพระไตรปิฎกคือไม่รับทั้งความที่มันไม่ได้ขัดแย้งแต่ถ้าไม่มีคือไม่เอาอันนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกันหลายส่วนแม้แต่พุทธวจนะเองอะไรก็ตามอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าข้างพุทธวจนะทั้งหมดอย่างสำนักของวัดนาป่าพงเนี่ยท่านก็พูด ว่าถ้านอกตำราไม่เอา มันก็ต้องกลับมาดูว่าไอ้นอกตำราเนี่ยมันขัดแย้งไหมถ้าไม่ขัดแย้งไม่เอาถูกต้องแล้ว ไม่ถ้าขัดแย้งไม่เอาเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ถ้าขัดแย้งถ้าไม่ขัดแย้งเนี่ยเข้ากันได้ดีสอดรับกันอันนี้ควรเอานะอย่างเช่นกรณีพุทโธอย่างเงี้ย มันมีความสอดรับไม่ขัดแย้งเจริญแล้วทำแล้วท่องแล้วมันเกิดกุศลพระพุทธเจ้าบอกว่ากุศลอะไรก็ตามที่เป็นกุศลเนี่ยทำเลยแต่ได้ไปบอกว่าเอ้ยอย่าไปทำนะมันพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอันนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยแต่ในส่วนอื่นไงเราก็ละเว้นไว้อาจารย์ไม่เคยไปทะเลาะกับวัดนาป่าพงไงนะแม้อาจารย์ไม่เห็นด้วยกับหลายอย่างแต่อาจารย์ก็อยู่ของอาจารย์ตามปกติแล้วก็ยังไปกราบพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะแล้วก็ยังไปซื้อหนังสือพุทธวจนะเนี่ยมาเผยแผ่เพราะอะไรอาจารย์เห็นประโยชน์มากกว่าโทษเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเกลียดชังใครจะไม่พอใจใครเนี่ยหรือจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาขัดผลประโยชน์เราจังเลยกลับไปดูหน่อยว่ามันเกิดประโยชน์ต่อคนไหมอย่าไปคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์ต่อตนเองคนเดียวเท่ากับจะไม่เกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยไม่ใช่ดังนั้นจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจะเอามาตรฐานของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้ต้องเอามาตรฐานของพระธรรมคำสั่งสอนเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดโยงดังนั้นคำถามคือพระไตรปิฎก หนังสือพุทธวจนะเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ยังไงต้องถามให้ได้ต้องตอบให้ได้ถ้าเป็นประโยชน์มากกว่าโทษควรแก่การศึกษานะพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องให้ประโยชน์มันสูงกว่าทำแล้วอกุศลดับกุศลเจริญอ่านหนังสือพุทธวจนะกุศลเจริญไหมเจริญอกุศลดับไหมดับอ้าวแล้วทำไมถึงศึกษาไม่ได้แสดงว่าคนที่สอนตามตำรับตำราก็ไม่ได้ยึดตามหลักคำสอนไม่นำคำสอนมาปฏิบัติคิดแต่จะเอาตำราเนี่ยมาฟาดหัวกระบาลกันอย่างเดียวว่าต้องทำตามความพอใจของฉันเท่านั้นฉันรู้มาอย่างนี้เธอต้องรู้แบบฉันเธอไม่มีสิทธิ์ไปรู้อย่างอื่นก็เลยเที่ยวออกด่าชาวบ้านแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ